สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ กับเพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 95 นะคะ เรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ รถสวยคัดเกรดคุณภาพนะคะ คุณภาพเกรด A ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ คุณภาพดีๆแบบนี้ อย่าลืมนึกถึงเพชรยนต์นะคะ วันนี้พินอยู่เพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย 95 นะคะ ใครกำลังมองหารถสวยๆสักคันหนึ่งนะคะ อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ปรึกษาหรือว่ากริ้งกรังเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0934595623 นะคะ หรือพบกับพินได้ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 ได้เลยนะคะ วันนี้พินอยู่กับ Toyota Altis 1.6G นะคะ คันนี้บอกเลยสวยมากๆนะคะ สีเดิมแท้รอบคันจากโรงงานนะคะ เป็นสีบรอนซ์สวยๆ ใหม่ๆ เงาๆ แบบนี้เลย พร้อมล้อแม็กยางใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ คันนี้นะคะรอบคันสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยบุบลักยิ้มนะคะ เหลี่ยมคมสันยังอยู่ครบเป๊ะเลยนะคะ พร้อมไฟท้ายที่ไม่มีรอยเหลือง ไม่มีรอยแตกงาใดๆเลยนะคะ ไม่มีการเฉี่ยวชนเลยนะคะ คันนี้ เดิมๆทั้งคันนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไฟท้ายสวยๆเงาๆใสๆกิ๊กๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับ ด้านหลัง ไม่มีการโดนเฉี่ยวชน ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยหลักยิ้มใดๆให้เห็นเลยนะคะ ไฟท้ายสวยมากๆ ใหม่กริบๆนะคะ สีเงาแบบนี้นะคะ กับ Corolla Altis คันนี้นะคะ 1.6G นะคะ เป็นรถที่ ทนทานมากๆนะคะ กับ Toyota Altis นะคะ แล้วก็เป็นรถสายประหยัดน้ำมันนะคะ ใครกำลังมองหารถที่ คุณภาพ อึดถึกทนนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันต้อง คันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ สีสวยใสแบบนี้เลยมาดูกันยางรอบคันยังดู ใหม่แล้วก็ไม่มีรอย ขีดข่วนไม่มีรอยการใช้งานหนักเลยนะคะ หูกระจกพับไฟฟ้านะคะ แผงจิ้งหรีดยังดูใหม่ไม่มีเก่าเลยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สีเดิมแท้รอบคันนะคะ พร้อมแม็กสวยๆ พร้อมยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะ กับคันนี้นะคะ ใครกำลังมองหารถสวยๆ ดีๆ สักคันอย่าลืมคิดถึงเพชรยนต์ของเรานะคะ เพชรยนต์เราคัดสรรคุณภาพรถเกรด A เกรดพรีเมียมนะคะ ดอกยางยังมีอยู่นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ กับเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาเพียง 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับคันนี้ ใครสนใจจัดไฟแนนซ์กริ้งกลังเข้ามาสอบถาม ขอคำปรึกษากับเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมไฟ LED กระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ สีบรอนซ์รอบคันนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูภายในกันนะคะ ภายในเป็นคอนโซลสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ดูอย่างรอบด้านยางยังใหม่เอี่ยมนะคะ ยังใช้งานได้ 100% ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยใดๆเลยนะคะ พร้อมกับคอนโซลสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะน็อตเดิมๆไม่มีขยับเลย ทุกอย่างทุกชิ้นนะคะ ไม่มีเปื่อยเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีสนิมเลยนะคะคันนี้กับเบาะหนังตึงๆนะคะ สีเบจสีครีมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยคอนโซลสีดำฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คันนี้บอกเลยใครได้เป็นเจ้าของคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาดูภายในด้านหน้าคนขับกันบ้างนะคะ ดูนะคะยางรอบคันนะคะ ยังไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยใดๆนะคะ ไม่มีเม็ดแต่สนิมนะคะน็อตเม็ดอาร์คยังอยู่ดีอยู่ครบไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขใดๆเลยนะคะ บอกเลยคันนี้เป็นไงคะลำโพงข้างด้วยนะคะ มีลำโพงให้ด้วยเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ คันนี้สวยมาก เม็ดน็อตยังอยู่ครบสะอาดสะอ้านภายในสะอาดสะอ้านนะคะ คอนโซลสีครีมตัดด้วยสีดำนะคะ ภาษีพรบครบนะคะ สวยมากเลยนะคะ คันนี้กับหน้าจอกลางจากโรงงานนะคะ FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ พร้อมเกียร์ออโต้แอร์ออโต้ด้วยนะคะ แอร์เปิดหมุนเปิดได้เลยนะคะ เบาะหนังตึงๆนะคะ มีที่วางแก้วให้นะคะ ที่พักแขนเก็บสัมภาระได้นะคะ สะอาดสะอ้านคันนี้บอกเลยว่าใหม่กริบสวยสะอาดสะอ้านแน่นอนนะคะ พร้อมเบาะหนังสีเบจตึงๆใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหน้าจอแสดงผลให้นะคะ คันนี้บอกเลยใครได้เป็นเจ้าของไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะกริ้งกรังเข้ามาได้เลยที่ 0934595623 พบกับพินได้ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะ คันนี้บ่งบอกถึงความใหม่นะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนางพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ผนังด้านบนนะคะ ยังใหม่ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยการใช้งานหนักใดๆเลยค่ะรถคันนี้ภายในกว้างสะอาดสะอ้านมากๆนะคะเป็นรถสายประหยัดน้ำมันแล้วก็อึกทึกทนต้องคันนี้เลยนะคะไม่ผิดหวังนะคะถ้าได้เป็นเจ้าของนะคะใคร อยากได้คันนี้สามารถจับจองเข้ามาได้กริ้งกลางเข้ามาได้เลยที่ 0934595623 นะคะที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะคันนี้บอกเลย Corolla Altis สวยแบบสวยมากๆนะคะ นี่ปุ่ม push start ด้วยนะคะทุกคนเป็นแบบโฉมใหม่มาแล้วนะคะ ทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยๆนะคะ ใครสนใจกริ้งกลางเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0934595623 นะคะพบกับพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะเราจะมี บริการ ให้คุณได้เลือกถึง3สาขาเลยนะคะเป็นสาขาเสรีไทย 95 สาขาเสรีไทย 68 แล้วก็สุวินทวงศ์ 46 นะคะคันนี้บอกเลยเครื่องยังแน่นยังใหม่เอี่ยมนะคะน็อต เนิร์ดไม่มีการแกะการแงะใดๆนะคะยังใหม่นะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนใครได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแบตเตอรี่ยังใหม่กริบนะคะเครื่องยนต์ยังใหม่นะคะน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีขันไม่มีไขใดๆคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ขอรายได้ 15,000 บาทสามารถออกรถคนเดียวได้เลยนะคะขออายุงาน1ปีขึ้นไปหรือผ่านโปรแล้วนะคะสามารถออกคนเดียวได้เลย ใครสนใจนะคะติดต่อพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะแล้วพบกันกับพินที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 ค่ะสวัสดีค่ะ